โอ้โห มาแล้ว รุ่นถือว่าทนถึกและบึกบึน <laughs> มาแล้วครับพี่น้องนะครับ สามเครื่อง สองรุ่นเนาะนะครับ ตระกูลเดียวกัน ค่ายเดียวกัน บริษัทเดียวกันนะครับ แต่ต่างรุ่นนะครับ มี NPE C 2002 นะครับ แล้วก็ C 3600 นะครับ ตัวหนึ่งเป็นคลาส C ตัวหนึ่งเป็นคลาส H นะครับ สภาพสวยๆทุกตัวเลยนะครับ บอกได้เลยว่าสภาพขาวสวยหมวยอึ๋มนะครับ สภาพนี่งามเลยนะครับ ขายถูกนะครับ จัดไปเลย C 2002 7,950 บาทนะครับ แล้วก็ NPE C 3600 นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับ บอกเลยสภาพงามทุกเครื่องนะครับ ปานนางแบบครับ ปานสาวส่ำน้อยนะครับ อันนี้เป็นพาวเวอร์แอมมือสองนะครับผม เป็นพาวเวอร์แอมตัวบนก็ 18 นิ้วข้างละ 2 ดอกก็เล่นได้นะครับ ส่วนตัวล่าง C 3600 นะครับ 18 นิ้วข้างละ 2 ข้างละ 3 ไปเลยนะครับ สำหรับสายหม้อแปลงนะครับ สาย บอกเลยว่าสายอึด สายถึก สายบึนนะครับ 18 นิ้วข้างละ 2 ดอก 3 ดอกสบายนะครับ C 3600 นะครับ มีมาแล้วนะครับ ราคา 7,950 บาทนะครับ สองตัวบนแล้วก็ตัวล่างอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับผม รับเองได้ที่ร้านสมจัน ซาวด์นะครับ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สติกเกอร์ครบ สภาพเหมือนกันหมดทุกเครื่องนะครับ สภาพเท่ากันเลยนะครับ ไม่มีตำหนิ โอ้ ไม่มีหมองติเลยครับพี่น้อง เอายังไงนะครับ <coughs> สายหม้อแปลงนะครับ ใช้งานปกตินะครับ เช็คเรียบร้อยเดิมนะครับ ไม่เดิมนี่มาเอาหน้าได้เลย <laughs> บ่เดิมมาเอาหน้าพ่อค้าได้เลยนะครับ เป็นหยังจั่งว่าซั่น บ่มีนาเนาะ <laughs> มีแต่ไฮ่นะครับ <laughs> ก็ว่าไปนะครับ อ่ะ สภาพสวยสภาพเดิมๆนะครับ ใช้งานปกติ 18 นิ้วข้างละ 2 ข้างละ 3 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น C 2002 หรือว่า C 3600 นะครับ ตัวนี้ก็ข้างละ 2 ก็เล่นได้นะครับ แต่ถ้าชอบสายบึกบึนนะครับ C 3600 จัดไปเลย จัดให้นะครับ มา สนจิตสนใจติดต่อมาได้ เบอร์โทรก็หน้าจอนี่แหละนะครับ อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ